เริ่มจากนะคะ แทรกกล่องข้อความ ลงมาก่อนค่ะ พิมพ์ตัวพยัญชนะที่ต้องการลงไปค่ะ ในตัวอย่างกอไก่นะคะ ปรับขนาดค่ะสัก 800 นะคะ หรือแล้วแต่ว่ากระดาษของคุณครูนะคะ ขนาดเท่าไหร่ก็ดูให้เหมาะสมสวยงามค่ะ ไปที่ Insert ค่ะ Shape ค่ะ เลือกเครื่องมือตัวนี้นะคะ เราจะทำรอยให้เด็กๆนะคะ เขียนตามนะคะ คลิกเลยค่ะ คลิกลากขึ้นไปตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ปรับด้านขวานะคะ ตรง Color นะคะ ในตัวอย่างใช้สีขาวค่ะ ปรับขนาดเส้นนะคะ สัก 3 ค่ะ เปลี่ยนให้เป็นเส้นประค่ะ แล้วก็ตรงจบนะคะ ตรง End นะคะ เราก็จะใส่หัวลูกศรให้มันค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ ตรงมุมนะคะ ถ้าเราต้องการให้มันตรงนะคะ เรากด Ctrl ค้างนะคะ แล้วค่อยลากไปนะคะ มันจะ เป็นมุมแหลมเลยนะคะ ถ้าเราลากแล้วนะคะ ยังไม่พอใจนะคะ ให้คลิกขวาที่เส้นนะคะ แล้วเลือก Edit Point นะคะ แล้วเราก็มาปรับตามจุดดำๆนี้ได้อีกนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ กับใครหลายๆคนนะคะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดคอมเมนต์ แล้วก็แชร์ให้คนอื่นๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ